ก็ไม่ได้ไป disrupt กับ Airbnb หาช่องว่างตรงนั้นเสริมบริการเข้าไป
ใช่
อันนี้จริงๆมันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรเยอะมากเลยนะพี่มันแค่ใช่เปล่า
พี่เรียกพี่เรียกสั้นๆว่าเป็นเหาฉลามอ่ะ
อ้อ
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นปลาฉลามที่จะไล่หาเหยื่อหาหาปลาตัวเล็กตัวน้อยมากิน
ครับ
คุณเกาะอยู่กับฉลาม
ครับ
Airbnb คือฉลาม คุณสู้เขาไม่ได้ คุณเกาะเขาไปเลย
เออสวัสดีนะครับผมแคน อติรุจนะครับเจอกันกับ Vision Talk อี พี ที่สองนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปคลุกคลีนะครับกับคนที่อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีมายาวนานในฐานะผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำนะครับคือเรื่องที่จะคุยกันวันนี้เป็นเรื่องที่ก็เกี่ยวกับนโยบายที่เราจะไปในอนาคตด้วยว่าของรัฐเป็นยังไงรวมถึงตัวเราเองที่ลองตอบคำถามตัวเองว่าเราเข้าใจเทคโนโลยีในโลกทุกวันนี้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็มันมีเรื่องอะไรที่เราควรจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เราสามารถเอาตัวรอดในยุคสมัยนี้และในอนาคตได้นะครับวันนี้แขกของเราครับต้อนรับพี่ต้นครับคุณปฐม อินทโรดมนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส วี โอ เอ จำกัดมหาชนแล้วก็กรรมการสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับแคน
พี่มีสองตำแหน่งเลยใช่ไหมฮะก็คือของบริษัทด้วยแล้วก็เป็นกรรมการสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมด้วย
ครับ ใช่ครับ
คือผมรู้สึกว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีหรือว่า ไอ ที เนี่ยเราเราได้ยินมานานมากแล้วแต่ว่าถามว่าไกลตัวคนอย่างผมไหมมันไกลมากเลยนะเพราะว่าเราก็จะมองแค่ว่าโอเคมือถือเครื่องใหม่มีอะไรใหม่บ้าง
ครับ อืม ใช่
มี เอ ไอ เข้ามาช่วยให้แต่งภาพได้ง่ายขึ้นแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเรามองในเชิงภาพรวมเทคโนโลยีของธุรกิจในประเทศไทยครับเอาถ้าเกิดเป็นผู้มหาชนตอนนี้เทคโนโลยีเราเราเราไปไกลถึงไหนแล้วแล้วก็
ถูกต้อง
SME เนี่ยเราไปถึงไหนแล้วในภาพรวมตอนนี้
อ่าถ้าจะเปรียบเทียบนะครับองค์กรขนาดใหญ่กับ SME ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นช่องว่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าความพร้อมนะครับในเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆเราพูดถึง เอ ไอ เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในมือขององค์กรขนาดใหญ่เป็นหลัก ซึ่ง SME ทุกวันนี้เนี่ยยากที่จะตามทัน
เพราะอะไรครับเพราะว่าด้วยด้วยมูลค่าที่ต้องใช้หรือว่า
ด้วยต้นทุน
ต้นทุนอืม
เรื่องของคน
ครับ
นะครับเรื่องของงบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนา
อืม
นะเราอาจจะไม่ได้พูดถึงในแง่แต่งภาพนะครับการตัดต่อวิดีโอที่เราทำกันผิวเผินนะซึ่งอันนี้คนไทยเราขึ้นชื่อนะครับเราเราเร็ว
อืม <chuckles> ครับ ครับ เราเร็วมาก
เราเกาะกระแสได้เร็วมาก
ครับแต่จริงๆเทคโนโลยีที่พี่บอกว่า
นะ
เอ ไอ มันเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามันช่วยให้มันสะดวกขึ้นยังไงสำหรับแบบองค์กรที่เขาใช้กันนะครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเราเนี่ยข้อเสียใหญ่หลวงของเรานะเราใช้มันผิวเผิน
อืม
เราใช้ผิวเผินวิดีโอตัดต่อวิดีโอมาเนี่ยพรึบเดียวนะครับสมมุติตอนเช้ามาตอนบ่ายเนี่ยเราจะเห็นคลิปวิดีโอที่เป็น เอ ไอ generate เนี่ยเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะจากเพื่อนฝูงจากบริษัทนั้นนี้นู้นออกมาเต็มไปหมดนะก่อนหน้านั้นมีอะไรบ้างนะครับก็มีภาพใช่ไหมทำเป็นภาพการ์ตูนนะครับทำเป็นภาพ
ครับ อืม ครับ อืม
illustrate สวยๆก็เหมือนกันก็มากันเต็มเลย แต่มันไม่มีใครที่คิดเอาไปต่อยอด แล้วก็เอาไปใช้ในเชิงธุรกิจ
ครับ
นะครับว่าเอาเป็นนี้ไปใช้แล้วทำให้คุณมีมูลค่าเพิ่มกับธุรกิจที่คุณทำคุณเอาวิดีโอนี้ไปใช้เพื่อทำให้คุณขายของได้ง่ายขึ้น
อืม
ขายของได้มากขึ้นนะครับ อย่าง Deepfake เนี่ยเดิมทีเนี่ยนะครับพูดถึงการที่ใช้ เอ ไอ นะครับเข้ามาทำให้เป็นวิดีโอใส่หน้าใครเข้าไปก็ได้เนี่ย
อืม เป็นหน้าดารา เป็นหน้าคนนู้นคนนี้นั้น ที่แบบเราอยู่ดี ๆ ก็เหมือนจริงมากขึ้นมา
เราก็ใช้กันสนุกสนานแต่ในขณะที่หลาย
ครับ
ๆ ประเทศยกตัวอย่างที่ชัดเจนสุดอย่างเช่นจีน จีนเนี่ยกลายเป็นว่าเข้ามาใช้แทนอินฟลูเอนเซอร์ไปเลย
อืม
ทำไมต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์แพงๆ
ครับ
คุณใช้ใครก็ได้ แล้วก็เอาหน้าที่คนที่คุณสร้างขึ้นมาใส่เข้าไปแทน
อืม
ไลฟ์ขายของได้เป็นร้อยล้านสองร้อยล้าน อย่างเมืองไทยเราต้องรอเจนนี่มาทำใช่ไหม
เออ ตอนนี้ได้เห็นฟีดเจนนี่อย่างเดียว
ถูกไหมครับแต่เมืองที่ที่จีนเขาไม่ต้องรอเจนนี่ครับ
ครับ
ใครก็ได้ แล้วก็ใส่หน้าที่เป็นคอมพิวเตอร์เข้าไปขายของได้สองร้อยล้านสามร้อยล้านเหมือนกัน
เออ ครับ อืม
อันนี้คือการต่อยอดเราขาดการต่อยอดไปสักนิดหนึ่ง
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองมาที่มุม SME ในไทยนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบตอนนี้
ครับ
SME ในไทยกับ SME ต่างประเทศเนี่ยเรา
ครับ
เรา เรามีส่วนในการใช้เทคโนโลยีจากพวกสมัยใหม่พวกเนี้ยต่างกันเยอะไหม
อย่างที่เราคุยกันเมื่อตะกี้เนาะเราเราขาดเรื่องการต่อยอดนะครับพอขาดขาดเรื่องการต่อยอดนี่แปลว่าอะไรเราใช้มันแค่ผิวเผิน
ครับ ครับ
ไม่ต้องพูดถึง เอ ไอ นะพูดถึงอะไรก็ได้
อืม
นะครับขอยกตัวอย่างหนึ่งอันที่ที่เคยเจอมากับตัวนะแล้วก็รู้สึกเลยว่าเออเฮ้ยวิกฤตเหมือนกันนะเราทุกคนรู้จัก Airbnb เนาะ
รู้จักครับ Airbnb ก็คือมีบ้าน แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเข้าระบบเพื่อให้ไม่ปล่อยให้คนมาใช้เป็นโรงแรมในการพักได้ครับ
ครับ แล้วคนไทยที่ไปทำ Airbnb เยอะไหมเยอะเหมือนกันนะ
เยอะใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะนะครับมีมีหลายที่ที่เขากลายเป็นปัญหาไงคอนโดเขาไม่อยากให้คนมาเช่าก็เอามาให้เช่ากันผ่าน
อาๆครับ
Airbnb กันใหญ่เลยปัญหาคืออย่างนี้ครับว่าไม่ใช่ปัญหามองเป็นโอกาส Airbnb เป็น Platform แล้วโอกาสคืออะไรให้มาทำ Platform แข่งกับ Airbnb ทำได้ปะโอ้โห
โอ้โฮ น่าจะยากนะ เขาใหญ่มากนะ
ใช่เขาใหญ่มาก
ครับ
คำถามคือธุรกิจหนึ่งที่พี่เจอนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ของไทยเป็นของเพื่อนบ้านเราเป็นมาเลเซีย
โอเค
เขามาคุยด้วยเขาเล่าให้ฟังสิ่งที่เขาทำคือเขาไม่ได้ไม่ได้แข่งกับ Airbnb
ครับ
แต่เขาเห็นโอกาส
อืม
นึกง่ายๆแคนมีสมมตินะครับมีคอนโดอยู่ห้องหนึ่งอยู่ทำเลดี
ครับ ครับ
ให้เช่าเนี่ยมีคนมาแน่นอนแล้วนิติบุคคลคอนโด open ด้วยอันนี้ต้องบอกต้องบอกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะดราม่า
อืม ตอนนี้นิติโอ ต้อง open ด้วย โอเค
ใช่ใช่ถ้านิติบุคคลไม่ open อันนี้อย่าทำนะครับแต่ถ้า
ครับ
open นะครับ open ให้ทำ Airbnb ได้แคนจะทำ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรระหว่างที่เราคุยกันอยู่นี้มีลูกค้าจองมา
ครับ
interrupt เราไหม
เออ มันก็ เราก็เหมือนกับต้อง ต้องให้เวลาในการไป ไปใช้มันอะ
ใช่ลูกค้าบอกจะมาแล้วอีกสองชั่วโมง
เออ
แล้วทำไงให้เราหยุดทำงานเหรอแล้วกุญแจไปส่งให้เขา
ครับ ครับ
มันไม่ได้เขาเห็นจุดนี้ครับเขาก็เลยทำเป็นตัวกลาง
อืม
มาคุยกับแคนแคนคุณมีห้องว่างใช่ไหม ผมขอส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ผมรับจองให้ลูกค้ามาผมกุญแจไปให้ลูกค้าออกไปแล้วผมทำความสะอาดให้
ซึ่งก็ไม่ได้ไป disrupt กับ Airbnb หาช่องว่างตรงนั้นเสริมบริการเข้าไป
ใช่
อันนี้จริง ๆ มันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรเยอะมากเลยนะพี่ มันแค่ ใช่เปล่า?
พี่เรียกพี่เรียกสั้นๆว่าเป็นเหาฉลามอ่ะ
เออ
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นปลาฉลามที่จะไล่หาเหยื่อหาหาปลาตัวเล็กตัวน้อยมากินคุณเกาะอยู่กับฉลาม
ครับ ครับ
Airbnb คือฉลามคุณสู้เขาไม่ได้คุณเกาะเขาไปเลย
เออ ช่องว่างของจุดต่าง ๆ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย อันนี้ส่วนสำคัญมาก ๆ อีก อีกบทบาทหนึ่งของพี่คือเป็นกรรมการสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราพูดถึงภาครัฐแล้วกันว่า
อืม
ถ้าเราต้องออกนโยบายสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะปลดล็อกตรงเนี้ย
อืม
กับ SME ของเราหรือว่าคนไทยเรา
ครับ
พี่ พี่คิดว่ามันจะมีนโยบายอะไรที่มาช่วยกระตุ้นตรงนี้ได้บ้าง
SME ไทยเนี่ย เท่าที่ได้สัมผัสมานะครับไม่ว่าจะสัมผัสในในมุมมองส่วนตัวหรือในฐานะของสภาดิจิทัลจริงๆพี่ก็ช่วยทางสภาหอการค้าอยู่ด้วย
ครับ ครับ
เห็นใจคนทำ SME นะ SME เนี่ยได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐเยอะนะครับ ส่งเสริมเรื่องการฝึกอบรม
ครับ
ส่งเสริมเรื่องสินเชื่อ
ครับ
ส่งเสริมเรื่องการเงินส่งเสริมทุกอย่างเลยยกเว้นเรื่องเดียว
คือ
ส่งเสริมอนาคต
แรง <chuckles> ยังไงอะ ก็ ก็ส่งเสริมทุกอย่างมันก็นำไปสู่อนาคตไม่ใช่เหรอ คำ คำว่าส่งเสริมอนาคตหมายความว่าอะไร?
ออกมาตรการอะไรออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับคิดหรือครับว่ามันจะใช้กับ SME ทุกบริษัทได้
เออ ครับ
ถูกไหม
เออ
เอาเรื่องเดียว
ครับ
พี่สวมหมวกหลายใบ เป็น SME ด้วยหลายบริษัทด้วย
ครับ ครับ
นะ พี่จะมี SME หนึ่งบริษัท ที่ไม่ต้องการสินเชื่อ บังเอิญเงินลงทุนจากผู้ถือหุ้นเยอะ
ครับ
แคนเชื่อไหมพี่ได้รับโทรศัพท์ทุกวันเลยจากธนาคารจากภาครัฐจากธนาคารของรัฐสินมีสินเชื่ออยากให้นั่นนี่นู่นไม่อยากได้อ่ะ
อา
อืม
ครับ
เพราะว่าเราเรามีทุกอย่างพร้อมแล้วใช่แต่อีกบริษัทหนึ่งที่พี่ถือหุ้นอยู่เหมือนกัน
เรามีแล้วโอเค ครับ
นะครับ ไอ้นี่ขาดเงิน
อืม
ต้องการสินเชื่อมากขอไม่เคยได้เลย
อ้าว ทำไมมันไม่แมตช์กันอะ
ไอ้บริษัทที่อยากได้ ไม่เคยได้ไอ้บริษัทที่ไม่อยากได้คุณเสนออยู่ได้
ครับ
แปลว่าอะไรนะครับ สิ่งที่ต้องบอกเนี่ยนะเอาเอาเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกก่อน การเงินเป็นเรื่องสำคัญ นะครับพอเป็นเรื่องสำคัญเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับก่อนนะว่า ภาครัฐหลายๆแห่ง นะครับรวมถึงเอกชนขนาดใหญ่หลายๆแห่งเนี่ย มี เค พี ไอ นะ เค พี ไอ ในการดึงเงิน
ครับ
นะจะจ่ายเงินให้ช้าที่สุดจ่ายเงินก็ต่อเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเพียบพร้อมซึ่ง
อะฮะ
SME เขาอยู่ไม่ได้ครับ SME เขาต้องใช้เงินในการหมุน
เออ บางทีมันต้องหมุนตลอด ๆๆ
คุณปลดล็อกตรงนี้ก่อนปลดล็อกให้เขา
ครับ อือฮึ
นะครับให้เขาหมุนเงินได้ คุณอาจจะมีลูกค้าอ่าเอาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนขนาดใหญ่ คุณมี partner นะครับมีซัพพลายเออร์หลายขนาด เป็นบริษัทใหญ่คุณไปดึงเงินเขาเขาไม่มีปัญหาหรอกเขามีแหล่งเงินทุน
อืม ครับ
เขามีหุ้นกู้มีอะไรมีอะไรที่เอามาใช้ได้เยอะแยะมากมาย SME เขาไม่มี
อืม
แล้วคุณไปดึงดึงเงินเขาเนี่ยนะครับบริษัทขนาดใหญ่หลายๆแห่งเนี่ยดึง SME เนี่ยเป็นปีนะ
โอ้โฮ
แล้วเขาจะเอาเงินจากไหนมาหมุน
เออ อันนี้เรื่องแรกเลยเรื่องเงิน
ปลดล็อกเขาให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับ ข้อสองใช้ เอ ไอ
เอ ไอ ทำอะไร
เอ ไอ นี่ไม่ได้หมายถึง SME
ครับ
SME บางแห่งเนี่ย คุณไม่ต้องใช้ เอ ไอ หรอกคุณมีธุรกิจมีงานที่ทำด้วยความเชี่ยวชาญคล่องแคล่วเก่งด้วยตัวเองอยู่แล้ว
เออ ครับ
อาจจะไม่จำเป็น ที่อยากให้ใช้คือไอ้หน่วยงานส่งเสริม SME ทั้งหลายนี่แหละต้องใช้ เอ ไอ เถอะ
ใช้ทำอะไรพี่ อันนี้ผมอยากรู้ เพราะว่าเราเราทุกคนจะมีคำถามว่า
อืม
เฮ้ย ใช้เอไอสิ ใช้เอไอช่วย คือผมรู้แค่เอไอมันแต่งรูปอะ จริง ๆเอไอทำอะไรได้บ้างอะ
อ่ะ กลับมา อย่างที่เราคุยกันตอนต้นจำได้เนาะ
ครับ
มีนโยบายอะไรก็ส่งเสริม สมมุติส่งเสริมเรื่องคน
ครับ
นะครับ ก็ส่งเสริม SME ทุกคนเรื่องคนหมด ถามว่าบางบริษัทเขาไม่ได้ต้องการเรื่องคน
อืม
เขาต้องการเรื่องวัตถุดิบ ต้องการเรื่องเงินทุน ต้องการเรื่องสินเชื่อ อาจจะมีไม่กี่บริษัทที่เป็นเรื่องคน บางครั้งนโยบายออกมาส่งเสริมส่งเสริมเรื่องนั้นเรื่องนี้เสมอเหมือนกันหมด เหมือนกับประหนึ่งว่า SME ทุกทุกบริษัทเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ใช่
ครับ
สิ่งที่ เอ ไอ เข้ามาช่วยได้เนี่ยนะครับ ก็คือคุณสามารถ customize ได้
อืม
ฐานข้อมูล SME ที่คุณมีเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ทำ predictive นะครับเอาข้อมูล
อะฮะ แยก category ไปเลย อย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ เพราะมันสามารถ
อะฮะ
customize ได้
อา โอเค ก็เป็นเรื่องของ Data พอมี Data มาเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็เลย Custom ได้เลยว่า โอเค มาตรการเนี้ยเหมาะกับกลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้นะ
ใช่ครับ
จะได้ไม่หว่าน
ไม่กลุ่มนะแคน ตอนนี้มันเจาะเป็นบริษัทได้เลย
เจาะได้เลยเหรอพี่?
เจาะได้เลย งาน Expo ที่โอซาก้าที่เพิ่งจบไปเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เขาโชว์นะครับ ที่ญี่ปุ่นเขาโชว์เนี่ย แน่นอนทุกประเทศโชว์เรื่อง เอ ไอ หมดเลย เหมือนกันนัดกันมานะครับ
อืม
ก็เป็นเป็นเทรนด์เนาะ เป็นกระแสโลกนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ญี่ปุ่นโชว์เนี่ย หนึ่งในนั้นนะครับเขามีหลาย solution แต่หนึ่งในนั้นเป็นเรื่องการศึกษา เขาสะท้อนให้เห็นว่าถ้า เอ ไอ มาเนี่ย แทนที่เด็กทุกคน เด็กนักเรียนทุกคนจะเรียนเหมือนเหมือนกัน ซึ่งเราจะเจอใช่ไหมว่าหัวเราไปทางคำนวณ แต่ทำไมเราต้องมานั่งเรียนประวัติศาสตร์นั่งท่องนั่นนี่นู่นแทนที่แทนที่จะส่งเสริมเรื่องฟิสิกส์เรื่องเคมีชีวะอะไรให้เต็มที่
อืม
เด็กบางคนเก่งเรื่องศิลปะ แต่คุณต้องจับเขามาเรียนฟิสิกส์อย่างเงี้ย มันไม่ใช่
อืม ครับ
เอ ไอ สามารถ customize หลักสูตรให้ตรงกับเด็กแต่ละคนได้ individual ได้เลย
อา ครับ
นี่คือ เอ ไอ สำหรับการศึกษา
ครับ เพราะฉะนั้นก็กลับมา
แต่
อันนี้ก็ถือว่าง่าย ง่ายกว่าเด็กอีกนะ เพราะว่าบริษัทมันแบบ
ถูกต้อง
อ ใหญ่กว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันสามารถ Customize ไปที่บริษัทนี้ได้เลยว่านี่เป็นอะไรยังไง โดยใช้ เอ ไอ ซึ่งประเทศไทยเรายังไม่ได้ใช้เหรอครับ?
บริษัทนี้ขาดคน บริษัทนี้ขาดเรื่อง
อา
training บริษัทนี้ขาดเรื่องสินเชื่อ
ครับ อืม
ทำนะครับ ยังไม่ได้ทำ
ครับ
นโยบายแต่ละอันออกมาคือเหวี่ยงแหไปหมด
อืม
นะแล้วก็จะกลายเป็นว่าเราส่งเสริมทุกอย่าง
ครับ
ยกเว้นอนาคตให้เขา ปัญหาใหญ่ของคนไทยเรากลับมาเรื่องเดิมที่ว่าเราชอบใช้อะไรก็ตามผิวเผิน
อืม ครับ
เราเป็นผู้ใช้ที่ดี
อืม
นะครับเราเป็นเราเป็น user ใช้คำนี้แล้วกันเพียงแต่ที่น่าเสียดายคือเราเรา use แล้วเราเซอร์ไปเลยไม่ได้คิดที่จะ
โอ้โฮ <chuckles> ยู
ต่อยอด
ยูแล้วเซอร์เลย
use แล้วเซอร์
เราเหมือน เหมือน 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 เหมือนเราใช้เพื่อความบันเทิงอะ
ใช่
ใช่ไหม เออ ก็ไม่ ไม่ ไม่เถียงก็ ก็ใช้ <chuckles> เพื่อความบันเทิงจริงๆ
เหมือนกันครับทุกคนเป็นเหมือนกัน
ครับ
นะมันเป็นมานานแล้วอ่ะตั้งแต่สักสิบกว่าปีที่แล้วที่เราเติบโตเข้าสู่ยุค
อืม
mobile business
ครับ
นะครับเข้าสู่ยุค online business นะเราก็ตื่นเต้นกับมือถือเครื่องใหม่
อืม
iPhone ออกมาเราเข้าคิวซื้อก็ก็ว่ากันไม่ได้มันก็น่าตื่นเต้นอยู่แหละแต่เราไม่มีไงที่จะเอามาคิดว่าเฮ้ยเอามันไปทำอะไรต่อได้
ครับ เออ
E-commerce เราเติบโตขยายใหญ่โตถามว่าเราต่อยอดไปเป็นธุรกิจอะไรได้หรือยัง
อืม
ย้ำอีกครั้งจะเหมือน Airbnb ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
ครับ
ถามว่าวันนี้ให้มาสร้างเว็บไซต์ e-commerce แข่งกับ Shopee Lazada ไหวไหมโอ้โหยากนะ
อื้อฮือ เขาสร้างมานานแล้ว แล้วก็
เขาสร้างมานานเขามีฐานลูกค้าเยอะละ
global ไปแล้วอืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็น Startup ของสิงคโปร์ของเวียดนามของมาเลเซียหลายๆแห่งใช้กลยุทธ์เดียวกันกับ Airbnb เมื่อสักครู่นี้
ครับ
เหาฉลามคุณไม่ต้องเป็นฉลามคุณเป็นเหาฉลามได้
อืม
E-commerce โตแปลว่าอะไร
เราก็โตด้วย
เราต้องโตด้วยเราทำอะไรควบคู่ไปกับ E-commerce ได้
ครับ
E-commerce ต้องใช้หลังๆเนี่ยสังเกตให้ดีเขาใช้การไลฟ์อย่างที่เจนนี่ทำพอใช้ไลฟ์ทำสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมี
อืม
Startup จำนวนเยอะมากนะครับที่เกิดขึ้นมาเพื่อช่วยให้ไลฟ์ได้ง่ายขึ้น
อา อย่างเช่นอะไรอะครับ อย่างเช่น
บริษัทในเมืองไทยมีหลายแห่งทำแต่เสียดายอยากให้ภาครัฐส่งเสริมให้เขาโตกว่านี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับเจนนี่ใช้ป่ะอันนี้ไม่รู้นะครับพี่ไม่ได้ไม่ได้บังเอิญไม่ได้เป็นแฟนคลับนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูน้องเจนนี่นะอย่าว่ากัน
ครับ ครับ ไม่ได้ F ใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ F โอเค
ไม่ได้ F ไม่ได้ F แต่ว่านอกจากเจนนี่มีแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนเนี่ยแค่นึกออกไหมครับเวลาไลฟ์เนี่ยแม่ค้าที่ขายดีเนี่ยโอ้โหคนดูเขาหลักล้าน
ครับ
แล้วเวลาคนทักแชทเนี่ย
อืม ๆ เยอะมากครับ ไม่ทันหรอก
ตอบไหวไหม
ตอบไม่ทัน
ตอบไม่ทันทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับใช้ Engine ที่เป็น Chat Engine และเป็น เอ ไอ
ซึ่งซึ่ง
มี Startup ไทยหลายๆทำหลายๆคนทำอยู่ในนั้น
อ้าวเหรอ ของไทยทำเหรอ?
ใช่
เพราะว่าต้องตอบภาษาไทย
ใช่ไม่เชิงเพราะว่าที่ ที่มาบุกตลาดในเมืองไทยเนี่ยก็มาจาก Startup จากสิงคโปร์จากมาเลหลายเจ้าเหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าไม่ได้มีแต่ไทยที่ทำ
นะครับ ใช่
เอามาช่วยได้ตรงนี้
มันไม่ได้เป็นแชทที่พูดคุยง่ายๆนะว่าเอาแนะนำเสื้อสีขาวราคาสองร้อยบาทเอาเสื้อสีดำราคาห้าร้อยไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
ครับ
chatbot chat engine พวกนี้เนี่ยมันฉลาดถึงขนาดว่าอ่ะเราทักไปนะอยากได้เสื้อสีดำได้เชิ้ตสีดำไซส์ L อยากซื้อเยอะหน่อยสักห้าตัว
อืม
มีไหมสิ่งที่แชทบอทมันทำก็คือหนึ่งมันบอกได้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วไปเช็คสต็อกหลังบ้านให้
ครับ อืม
อ่าว่าเฮ้ยตอนนี้เหลือเยอะเหลือเป็นร้อยห้าตัวซื้อสบายสบายครับตอบเลยเหลือเยอะค่ะ
ก็คือคนขายไม่ต้อง
F ได้เลย
ไม่ต้องใช้ทีมงานเป็นร้อยอะ
หลังหลังบ้านคุณใช้เทคโนโลยีทำได้เลย
ในการมาช่วยตอบ เออ
ซึ่งนี่แหละคือ Startup ที่เป็นเหาฉลามอย่างที่บอกเพราะ Lazada Shopee เขาไม่ว่างมาทำตรงนี้
อา โอ เค ครับ
นะครับแต่ว่าบริษัทที่เกิดขึ้นก็ถ้าเอาตัวอย่างที่คนไทยรู้จักเยอะหน่อยนะครับเป็นซีรีส์ไปก่อนหน้านี้เป็นกรณีศึกษาเช่นเดียวกันก็คือคุณสันติแฟลช
ครับ
ถูกไหมครับ
อา
ก็เหมือนกันยิ่งอีคอมเมิร์ซโตแปลว่าอะไรขนส่งมันต้องโตตาม
ครับ
อันเนี้ยเขาคิดถูกมันไม่ได้แค่ขนส่งมันมีเรื่องแชทมีขนส่งมี
อืม อืม
fulfillment ต่างๆนะครับเรื่องของ payment
ครับ องค์ประกอบในนั้นมันเยอะมาก ๆ
เยอะมาก
ทุกอย่างมันสามารถเกิดเป็นบริษัทย่อย ๆ ๆ ๆ แบบ
ครับ
แบบธุรกิจย่อย ๆ ในนั้นได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามี Platform อีคอมเมิร์ซแล้วคุณต้องไปทำแข่งกับ
ครับ
Lazada แข่งกับ
อะฮะ
Shopee ไม่ใช่คุณทำอย่างอื่นเป็นตัวเสริมคือ
เออ ครับ
เราต้องเข้าใจ Ecosystem เข้าใจระบบนิเวศมันก่อนแล้วหาให้เจอว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนในนั้น
อืม ๆ
ถ้าคุณใช้อย่างเดียวก็โอเคถ้าคุณเป็นผู้ใช้แต่ถ้าคุณเป็นธุรกิจคุณต้องเริ่มคิดละว่า
ครับ
value chain นะครับ value chain มันเป็นแบบนี้มีช่องว่างตรงไหนให้เราเข้าไปเข้าไปแทรกเข้าไปอยู่ได้อันนี้คือการต่อยอด
ครับ ครับ อา
SME ไทยยังขาดจุดนี้ทุกวันนี้นะครับแนวโน้มและช่องทางทางการเงินที่เปิดกว้างเนี่ย
อืม
เปิดให้กับเรื่องของ เอ ไอ
อืม
แกปที่เกิดขึ้นแปลว่าอะไรคุณรู้จัก เอ ไอ และไม่ใช่รู้จักผิวเผินไม่ใช่คุณเจนรูปเป็นแล้วบอกเก่ง เอ ไอ แล้วไม่ใช่
อืม
นะครับ เอ ไอ เนี่ยทุกวันนี้เรามาถึงขั้น wave ที่สองที่สองที่สามคือเป็น wave ที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ แค่แค่เป็นผู้ช่วย
ครับ
นะครับแต่ว่าใช้มันเนี่ยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ
อืม
คุณเอามันมาใช้เป็น workflow ให้งานทำต่อไปได้คุณเอามาใช้มันเป็นตัวที่สามารถตอบเมลประสานงานกับคู่ค้า
ครับ
partner ต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องรอเข้ามาทำ
อืม
ถ้าคุณทำตรงนี้เป็นคุณหาเงินได้
อืม
แต่ถ้าคุณไม่เป็นคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง